เฮ้ยดูดิฮึบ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 โอ้ my god น่ากลัวมาก เอาจริงๆคือหน้าตาเนี่ยขี้เหร่มากๆเลยนะ ดูดูดู อันยอง สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กันในเกมยามาเมะ Love Life นะคะทุกคนปอจะมาเล่นให้ครบทุกวิธีเลยนะคะ เพื่อที่จะแพร่กระจายว่าเฮ้ยเกมนี้เนี่ยมันแบบว่าดีจริงๆนะคะ แล้วเราก็เข้าสู่วันจันทร์นะคะผมโอ๊ยตายแล้ว ฉันอยู่ในห้องของฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย เอาจริงๆนะ ห้องนี้เนี่ยมันก็อาจจะดูเล็กไปหน่อยนะ แต่ว่าก็มีความสุขดีนะคะ ปอเนี่ยแอบเสียดายตรงที่ว่าเขานะคะ เอาเมืองออกค่ะ เมื่อเวอร์ชั่นเก่าใช่ไหมคะ ตัวละครเนี่ยสามารถที่จะออกไปทำงานนอกบ้านได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปร้านตัดผมได้ด้วยนะคะ แต่ว่าพอมาเวอร์ชั่นล่าสุดนะคะ คือไม่มีให้เราเล่นแล้วนะคะ เฮ้ย แอบคิดถึงเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปอก็จะมา กำจัดเพื่อนนะคะ โดยระเบิดน้ำมันนะคะทุกคน คือวิธีนี้นะคะยังไม่มีในเกมยันเดเระนะ แต่ว่ามีในเกมยามาเมจังนะคะ ทุกคนก็มาค่ะเราจะมารอดูกันนะคะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูหน้าตาของคุณครูเรากันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูค่ะ คุณครูคนนี้นะคะ หน้าตาเหมือนกับยันจังเลยนะคะเนี่ยเฮ้ย มีครูคนนึงค่ะ เขาหันมามองเราด้วยนะคะ มองทำไมจ๊ะฮะนี่เลยนี่เลย คุณครูคนนี้นะคะ ทรงผมเนี่ยบอกเลยว่าเอามาจากยันจังแน่นอนนะคะเนาะแต่ว่าหน้าตาเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะคะ ทุกคนเพราะว่ายันจังเนี่ยหน้าตาน่ารักกว่านี้นะคะ <laughs> โอ๊ยไปก็ได้ คุณครูโรงเรียนนี้เนี่ยมีแค่2คนเองเหรอคะ ไม่ work เลยนะคะ และเมื่อวานนี้นะคะ ปอก็ลืมให้เพื่อนๆนะคะ ดูเลยว่าตอนที่ตัวละครเนี่ยฆ่านะคะ คือแบบตลกมากเลย ก็คือเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูเนาะอันนี้คือห้องอะไรเนี่ยเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้เหรอ โอเคค่ะ ในการที่เราจะมา กำจัดเพื่อนแบบระเบิดใช่ไหมคะเราต้องรอให้เพื่อนๆนะคะเข้าห้องเรียนก่อนนะคะก็คือตอน8 โมงกว่าเนาะนี่เลยค่ะนี่คือเป็นห้องเรียนของฉันนะคะเดี๋ยวนะทำไมโต๊ะนักเรียนมันดูน้อยน้อยก็ไม่รู้นะ2 4 6 8นะคะประมาณ9คนนะก็คือนักเรียนนะคะแต่ละห้องเนี่ยจะมีแค่ห้องละ9คนเท่านั้นนะคะโอ้โห ทำไมนักเรียนถึงได้น้อยขนาดนี้ล่ะคะนี่ค่ะเดี๋ยวปอขอไปเอาอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะคะอย่างแรกเลยนะคะที่เราจะต้องมีนะคะก็คือไฟแช็กนะคะทุกคนซึ่งมันก็อยู่ในนี้เลยนะคะนี่เลยค่ะ นี่มันไม่ใช่ไฟแช็กนี่นาแต่มันคือไม้ขีดค่ะเพื่อเอามาจุดไฟนะคะทุกคน มาอันนี้คือปอก็เก็บมาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวปอจะ วิ่งนะคะมาเอา ถังน้ำมันนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าไปในชมรมดอกไม้ก่อนนะ มันล็อกอะอุ้ยตายแล้วนี่ฉันต้องไปตามหาหัวหน้าชมรมดอกไม้เหรอเนี่ยว่าแต่นางอยู่ไหนนี่แล้วฉันจะไปตามหาหล่อนที่ไหนกันเหรอจ๊ะเมื่อกี้ปอก็คือแบบว่าเดินเพลินเลยนะคะฉันเจอเธอแล้วค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะคือหัวหน้าชมรมดอกไม้นะคะซึ่งเราจะต้องขอเขาเนี่ยมาอยู่ในชมรมนะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาอยู่ในชมรมดอกไม้แล้วนะคะนี่เลยค่ะ แล้วเราก็กลับไปที่ชมรมเลยนะคะก็คือมันจะมีโกดังนะคะเก็บถังน้ำมันอยู่นะคะนี่เลยค่ะอยู่ในนี้เลยนะคะปึ๊บ เฮ้ยมันมีถังน้ำมันนะคะแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเลื่อยได้อะคือแบบว่าเหมือนกับในยันเดเระมากๆเลยนะคะทีนี้เราก็แค่รอเวลาอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเราเนี่ยได้อุปกรณ์นะคะมาครบแล้วนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวปอจะเอาถังน้ำมันนะคะวางไว้บริเวณแถวๆตรงนี้แล้วกันนะคะทุกคนอันนี้คือต้องกด R นะคะเพื่อ drop เนาะปุ๊บทีนี้เนี่ยเราก็แค่รอเวลาอย่างเดียวนะคะแล้วก็เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูหน้าโรงเรียนค่ะคือจะบอกว่าบริเวณหน้าโรงเรียนนะคะมีอุปกรณ์เนี่ยวางอยู่เต็มเลยนะคะเดี๋ยวนะอ๋อมีแค่ตรงนี้เหรอก็คือจะมีตรงนี้นะคะ1ชิ้นค่ะนี่เลยทุกคนมันคือมีดนะคะมีดที่ยันจังถือนะคะแล้วก็เดินมาเนี่ยก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะก็จะมี หน้าตาเนี่ยเหมือนจะเป็นดินสอนะคะ ดินสอที่เขาเนี่ยเหลามาให้มันคมนะคะหรือเปล่าวะหรือว่ามันคือคัตเตอร์วะปอมองไม่ออกเลยนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็น ที่เอาไว้งัดฝาท่อนะคะซึ่งแปลว่าเราเนี่ยก็คือหยิบมาใช้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวปอจะหยิบอันนี้แล้วกันนะคะนั่นคือมีดนะคะอันนี้คือเราเก็บไว้ในกระเป๋าได้ไหมอะซ่อนไม่ได้ด้วยนะ อ๋อปอรู้แล้วในการที่เราเอ้ากระเป๋าเด้งมาเฉยเลยค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวปอจะมาเก็บ มีดใหม่ปึ๊บปอเข้าใจแล้วค่ะในการที่เราเนี่ยจะถือสิ่งของอย่างหนึ่งนะคะเราต้องถือกระเป๋าด้วยค่ะถึงจะเก็บเข้าตัวได้นะคะงั้นก็แปลว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยเราจะต้องพกติดตัวตลอดเวลาเลยนะคะเพื่อเก็บของนะคะเขามองหน้าปอด้วยนะคะนี่นายกำลังเล่นกล้องอยู่เหรอจ๊ะ สงสัยนายเนี่ยจะชอบกล้องนะคะเนี่ยเอ๊ะหรือว่านายเป็นรุ่นพี่ของฉันวะหรือเปล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหคนนี้นะคะเดินแปลกๆอยู่นะคะเนี่ยมาปอว่าพวกนางเนี่ยกำลังเข้าห้องเรียนแง่ๆเลยนี่ไง8 โมงเช้าแล้วนะคะทุกคน เอาล่ะ เราใกล้จะได้เริ่มแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณครู กำลังจะไปเข้าสอนเหรอคะ อะไรเนี่ย ทำไมเขาเดินไปมองหน้าปอไปวะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณครูหัวดำเนี่ยสอนที่ห้องของเรานะคะปอว่านะตอนนี้เนี่ยมันน่าจะยังไม่มี หนามหัวใจนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าเราเนี่ยไม่เห็นรุ่นพี่เลยนะคะห้องของเราเนี่ยก็คือมีนักเรียนนะคะเข้ามาครบที่นั่งแล้วนะคะเดี๋ยวทีนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มกันแล้วนะคะทุกคน เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะระเบิดเนี่ยกำลังจะเริ่มทำงานแล้วนะคะ ว้าว นี่คือความเสียหาย ที่เกิดขึ้นนะคะมีคนตกใจเต็มเลยค่ะทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วก็ตอนนี้นะคะคุณครูเนี่ยกำลังที่จะ โหกำลังช่วยเด็กค่ะด้วยการปั๊มหัวใจนะคะเฮ้ยดูดิฮึบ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 คุณครูขาหนูขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเพราะว่าคุณครูเนี่ยไม่สามารถช่วยเด็กได้หรอกค่ะทุกคนดูนี่สิคะ โอ้ my god น่ากลัวมาก สยองอะยามาเมะนี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ยเธอฆ่าเพื่อนในห้องเรียนถึง1 2 3 4 5 5 คนเลยนะยาลอนแล้วดูนี่สิ โอ้โหแต่ละคนนะคะคือแบบว่า หมดสภาพเลยค่ะ โอ้โหปอว่าเกมทำดีอยู่นะคะทั้งรอยเลือดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่นายยังไม่ตายเหรอคะเนี่ยกำลังชักเล่นชักงอเลยนะคะ เอ้ยเรามีรอยเลือดที่เท้าด้วยนะคะทุกคนเกมทำดีว่ะ จริงแล้วก็จะมีเสียงเราเนี่ยเหยียบเลือดด้วยนะคะก็คือว่าเสียงเหมือนเหยียบน้ำนะ ก็ใส่ใจอยู่นะแก หูดูสิสภาพตอนนี้คือแต่ละคนนะคะดูบอได้เลยค่ะยามาเมะจังเนี่ยกลับมารอบนี้นะคะคือน่ากลัวมากเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเหมือนว่าตำรวจเนี่ยกำลังจะมาแล้วนะคะแล้วยามาเมะจังเนี่ยจะโดนจับได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคนแต่คิดว่าไม่น่าจะโดนแน่นอนแหละอันนี้คืออะไรกด E เหรออ๋อ กด E เพื่อทิ้งนะคะแล้วก็กด F ป่ะอ๋อ F เพื่อเผาค่ะดูสิมีควันด้วยอ่ะวิเจ๋งว่ะแล้วก็เรามีมีดในตัวอยู่นะคะเดี๋ยวปอจะมาทำให้ครบสูตรเลยค่ะตอนนี้คือนักเรียนหายไปไหนหมดจ๊ะ ฮัลโหล ทุกคนดูนี่นะ เฮ้ย ดู คือเป็นท่าที่เราเนี่ยกระโดดเกาะคอแล้วก็อย่างนี้เลยนะคะเป็นท่าใหม่เหรอเพื่อน ยามาเมะ ท่าตลกมาก คืออะไรคือยามาเมะกระโดดเกาะคอค่ะ ดู คือตอนนี้ฉันคงต้องหัวเราะโหและนี่คือตอนที่ยามาเมะนะคะกำลังคลั่งอยู่นะคะเอาจริงๆคือหน้าตาเนี่ยขี้เหร่มากๆเลยนะยามาเมะทำไมเธอเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้คือปอว่านะยามาเมะเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยดูน่ารักกว่านี้เยอะเลยนะคะแต่ว่าพอกลับมาเวอร์ชั่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าสยองค่ะทุกคนเฮ้ย ตำรวจมาแล้ว แล้วไงอะ แล้วคือฉันจะรอดไหมวะ โอ้โห game over นะคะทุกคนก็คือแบบนี้เลยนะคะ คือมันก็มีความที่แบบว่าหลากหลายขึ้นนะคะแล้วก็มีความฮาอยู่ด้วยนะคะเอาละค่ะส่วนคลิปหน้าปอจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน